คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะแม่ๆสำหรับน้องๆช้าง ทั้งสี่เชือกที่เราดูแลอยู่นะคะลุงทองคำป้าแก้วน้องเจกี แม่พลอยนะคะ เจ้าของก็ อ่าเอาไป คืนนะคะเนื่องจากเขาทำธุรกิจรีสอร์ท นะคะเขาอยากเอาน้องช้างคืน ไป อยู่ที่รีสอร์ท ตอนนี้เราก็จะไม่ได้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะคะเพราะว่าไม่มีน้องช้างเราก็ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่อยู่นะคะ รถมารับน้องแล้วเราก็ไม่แม่ควานไม่ไปส่งนะ กลัวทำใจทำใจไม่ได้นะคะแม่เพราะว่าอยู่กับน้องมาเกือบสิบปี นะคะ ป้าแก้วแม่พลอย แม่แม่อย่าถามว่าทำไมเราไม่ตามไปดูแลน้อง เขาเปิดรับสมัครควานช้างเรียบร้อยแล้วนะคะน้องก็ไปอยู่กับควานใหม่ทั้งหมดนะคะ ก็ขอให้น้องเจอควานที่ดีรักและเอ็นดูน้องอย่าตีน้อง นะคะ เมื่อคืนก็ไม่นอนทั้งคู่นะคะอาหารก็กองเต็มอยู่ที่ขาไม่กินด้วย ลุงกับป้าไปแล้วนะคะเอ้ยลุงกับจักรีไปแล้วนะคะ แม่พลอยก็เป็นคนที่กลัวเสียงดังๆก็จะประมาณนี้นะได้ยินเสียงอะไรก็จะวน นะคะ เราก็ไม่คิดนะว่าเราจะมีวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เอ็นดูน้องตั้งแต่ต้น นะคะที่สร้างบ้านหลังนี้ให้นะคะแล้วก็หลังนู้นนะคะให้น้อง ได้อยู่แบบสบาย มัน หลายๆอย่างนะ ที่เราไม่ได้ตามไปดูแลน้อง เดี๋ยวนะคะ ดูอีกทีตอน น้องขึ้นรถ
ใจยิ้มใจยิ้มโอ้ใจยิ้มรถงามครับ โอ้ใจยิ้มไม่ได้ไงวะโอ้ รถขับงามเลย รถขับปู